Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันทำงานเนาะ ก็เช้านี้นะคะ จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆเล่นกันก่อนไปทำงานนะคะ ในหัวข้อ ที่เขานิ่งเงียบแบบนี้นะคะ ในใจที่แท้จริงของเขา คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ เราลองมาดูกันนะคะ เช็คกันนะคะ กองแรกก็จะเป็นจักรยานสีม่วงนะคะ กองที่สอง จักรยาน ดอกไม้สีชมพูนะคะ กองที่สาม จักรยานดอกไม้สีฟ้า ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกคน <coughs> ก็ถ้าเลือกกันได้แล้วก็ไปไปชมกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าที่เขานิ่งเงียบอยู่แบบนี้จริงๆแล้วในใจเขา คิดอะไรคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ มาดูพร้อมกัน ไว้ตรงนี้แล้วกัน ดูเพื่อเป็นแนวทางพอนะคะ ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ไม่ดูแล้วก็เอาไปซีเรียสกับเรื่อง ของคุณนะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ รับแต่ดีๆกลับไป รับแต่เรื่องดีๆกลับไป ใบแรกค่ะ เจ็ดไม้เท้า ควีนถือเหรียญนะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ The Moon ค่ะ แปดเหรียญ เจ็ดถ้วยค่ะ Judgment นะคะ แปดถ้วยค่ะ สิบดาบค่ะ <coughs> Page of Wands นะคะ และใต้สำรับเป็น The Magician ที่เขานิ่งเงียบไปนะคะ จริงๆแล้วข้างใน ใจเขารู้สึกยังไง นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนาะ คือต้องบอกว่าคุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้ก็คือมีประเด็นความรักกันอยู่เนาะ มีปัญหากันอยู่นะคะ คู่นี้เหมือนกับมีการหันหลังให้จากความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นแปดถ้วย เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างอะ่ะ มันแบบมันเกิดขึ้น โดยที่แบบคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะ ย้ายโฟกัสนะคะ ไปสนใจในเรื่องของอ่าตัวเอง ไปสนใจในเรื่องของการเงิน การงาน พยายามหาจุดสงบใจให้กับตัวเองกันทั้งคู่เลย นะคะ ทีนี้เรามาถามถึงเขา ก๊อฟก็จะอ่านไปในมุมเขานะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะ ในใจเขาลึกๆนะ เขาเครียดมาก เป็นสิบดาบ เขาเครียดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาระหว่างคุณกับเขาอยู่เนี่ยค่ะ นะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนเขากำลัง ใช้สติใช้ความคิดในการเลือกตัดสินใจในการเลือกคิดในการเลือกวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุด เขาพยายามที่จะนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ย พยายามที่จะตั้งสติแล้วก็อยู่ในพื้นที่ตัวเองตอนนี้นะ ยังไม่อยากที่จะเหมือนก้าวล้ำมาในอาณาเขตคุณ แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ใครก้าวล้ำไปในอาณาเขตเขา เพราะเขาต้องการอยู่กับตัวเอง ต้องการใช้ความคิดนะคะ คนคนนี้กำลังใช้เหตุและผลในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ แต่แน่นอนอะที่เขานิ่งเงียบไป คือในใจเขายังนึกถึงเรื่องราวที่คุณหันหลังออกจากชีวิตเขา หรือเขาเดินออกจากชีวิตคุณก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนเขากำลังรู้สึกว่าการที่คุณและเขามีปัญหาความสัมพันธ์ที่มันเคยไม่ชัดเจนกันมา หรือปัญหาความสัมพันธ์ที่มันยังหาจุดลงตัวไม่ได้เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเขาก็ยังคงเครียด เขายังคงรู้สึกกังวล ยังคงแบบ ยังคงคิดมากนะคะ อยู่กับเรื่องราวเหตุการณ์เหล่านั้น ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองได้ แต่สิ่งที่เขาทำคือเขากำลังพยายามที่จะปลดปล่อยความเครียดความทุกข์เหล่านั้นนะคะ พยายาม พยายามมีสตินะคะ อยู่กับตัวเอง ซึ่งคนคนนี้ตอนนี้เวลาเนี้ยนะคะ ถ้าถามว่าที่เขาเงียบที่เขานิ่งเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วในใจเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณน่ะ คือตอนนี้ถามว่าการที่เขาจะ take action หรือการที่เขาจะมาทำอะไรใน ในเร็ววันนี้อาจจะยังนะคะ เพราะเขายังคงต้องการที่จะใช้พื้นที่ส่วนตัวอยู่กับตัวเองนะคะ ต้องการที่จะมีสเปซของตัวเองนะคะเนี่ย แล้วก็ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ คิดหลายสิ่งหลายอย่าง คิดใช้เหตุและผลมากมาย Magician อีกนะคะ แต่แน่นอนว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนเขากำลังคิดวนไปเวียนมาในหัวว่าเขาจะเอายังไงต่อดีในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนเขาเองเขาก็ยังไม่มั่นใจนะคะ เขาพยายามหาจุดลงตัวในความคิด หาจุดที่แบบจะทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดนะคะ พยายามที่จะไม่โฟกัสในเรื่องของการที่ความสัมพันธ์คุณและเขามันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย แปดถ้วย The Moon อย่างเงี้ย สิบดาบ คือง่ายๆเลยก็คือถึงเขาจะนิ่ง ถึงเขาจะเงียบ ถึงเขาจะไม่มีการ take action แต่ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่าคนคนนี้ยังคงเครียดอยู่กับเรื่องราวระหว่างคุณและเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรเนาะ ตอนนี้เขาต้องการอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่ในพื้นที่ตัวเอง พยายามอยากอยู่กับความสงบ ไม่อยาก ยังไม่พร้อมที่จะปะทะ ยังไม่พร้อมที่จะมีปัญหา แต่ยังคงอยู่กับความหลังนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอยู่ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็อาจจะเป็น แป๊บนึงนะคะ เอ่อ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ได้หมดนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือจะเป็นธาตุไฟกับดินเนี่ยค่อนข้างชัด แล้วก็ลัคนาราศีมีนได้นะคะ Give your relationship a chance นะคะ Heart to heart conversation อุ๊ย โทษทีค่ะ Healing Family Issue นะคะ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าคนคนนี้อยากที่จะแบบมาเปิดใจกับคุณนะ แล้วก็ Calling in your soulmate เหมือนตอนนี้เขาพยายามที่จะหันหน้าบางทีบางคนไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็พยายามที่ไปอยู่กับธรรมะ ไปอยู่กับบุญนะคะ พยายามที่จะร้องขอต่อจักรวาล เพราะว่ามีไพ่ Judgment มาด้วยนะคะ อยากที่จะ อยากที่จะให้คุณแบบเป็นคู่แท้ อยากให้จะให้ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันแก้ไขได้อะค่ะ นะคะ ในความคิดของเขาตอนนี้นะ แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่พร้อมที่เขาจะ จะเปิดใจตอนนี้ แต่ในอนาคตเนี่ยนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่ เดี๋ยวเขาจะมีการกลับมาแบบเปิดใจนะคะ แต่ส่วนความสัมพันธ์มันจะเป็นไปทิศทางไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่อีกทีหนึ่งนะ Give your relationship a chance มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ไหม Romance ค่ะ Within the next few months นะคะ Helpful people Compromise เนี่ย เดี๋ยวเขาต้องการการพูดคุย คนคนนี้ต้องการการสื่อสาร ต้องการการพูดคุย ต้องการกลับมาเปิดใจคุยกัน ต้องการการกลับมาเคลียร์นะคะ บางคนอาจจะให้ อ่า หลายๆคนที่แบบสนิทรู้จักมักจี่กับคุณ หรืออาจจะเป็นครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ ถ้าเขารู้จักกับครอบครัวคุณ หรือครอบครัวเขารู้จักกันกับคุณ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะให้คนเหล่านี้รอบข้างเขาช่วยแบบช่วยคุย ช่วยที่จะสานสัมพันธ์ให้คุณและเขากลับมาดังเดิมก็ได้ ถ้าเขามองว่าเขาไม่มีความสามารถมากพอ แต่การพูดคุยครั้งนี้ต้องให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ พยายามใช้ความปรานีประนอมคุยกันนะคะ พยายามที่จะใช้สตินะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองแรกนะคะ <coughs> ขอให้คุณสมหวังสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกประการเลย ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้กอบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นจักรยานดอกไม้สีชมพูนะคะ มาดูพร้อมกันเนาะใบแรกค่ะ สิบถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ The Star The Fool นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ แปดไม้เท้า <coughs> The Tower The Devil ค่ะ สองถ้วย ห้าถ้วยค่ะ และแปดถ้วย ที่เขานิ่งเงียบนะคะ เขาคิดและรู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้นะ คือจริงๆแล้วคนคนนี้นิ่งเงียบก็จริงอะ แต่ในใจเขานะคะ ยังคงคำนึงถึงความสุข ความ ความรักที่คุณและเขาเคยมอบให้กัน แล้วคนคนนี้ก็ยังคงรักคุณนะคะ จริงๆแล้วอะ เขายังคงไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความรู้สึก เอาออกจาก เอ่อ จิตใต้สำนึกเขาได้เลย ถึงแม้ว่าคุณกับเขามันจะพัง มันจะจบ มันจะเดินจากกันไปแล้วนะคะ แต่การพังครั้งนี้ การจบครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีโอกาสที่คุณทั้งคู่นะคะ วันหนึ่งอาจจะได้กลับมามีการให้อภัยการขอโอกาสกันอีกครั้งในอนาคต เพราะคนคนนี้ขึ้นมาก็เป็น สิบ ถ้วย หนึ่ง เหรียญ แปด ไม้เท้าเนี่ย The Star คือเขายังมีความหวังอยู่อะค่ะ คนคนนี้ยังมีความหวังอยู่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอะนะคะ เขาอาจจะมีการติดต่อพูดคุยคุณมานะคะ มีการติดต่อสื่อสารคุณมา แปด ไม้เท้าเนี่ยนะคะ คือใจเขามันยังรัก ใจเขามันยังมั่นคง ใจเขามันยังคิดถึงนะคะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ยังคงมีความหวังอยู่เสมอว่า คุณกับเขาจะต้องสามารถที่จะกลับมาเคลียร์มาแก้ไขปัญหากันได้นะคะ เขาเองเขาก็ยังต้องการที่อยากจะไปต่อนะ ยังต้องการที่จะรอดูการเจริญเติบโตนะคะ การพัฒนาของความสัมพันธ์นี้ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ตัวเขายังไม่สามารถที่จะเอาความรู้สึกออกมาจากหลุมดำห้าถ้วยเนี่ยนะคะ ที่มันเกิดปัญหากันทำให้ผิดหวังเสียใจต่างคนต่างผิดหวังนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคงจะต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นแบบนี้ก่อน เมื่อเขาพร้อมหรือคุณพร้อมนะคะ ความรู้สึกที่มันเป็นห้าถ้วยเนี่ยเหล่านี้หรือ Tower ที่มันจบกันไปแปดถ้วยเนี่ย ถ้าความรู้สึกมันเริ่มดีขึ้นแล้วต่างฝ่ายต่างใจเย็นลงแล้ว คนคนนี้นะคะ เขาอยากที่จะกลับมามีการขอโอกาสจากคุณนะเนี่ย หนึ่งเหรียญคือการอยากจะขอโทษ อยากจะขอโอกาส อยากจะขออภัยในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าคุณหรือเขาผิด ถ้าคุณผิดเขาก็ต้องการการขอโทษจากคุณนะคะ ถ้าเขาผิดเขาก็อยากที่จะกลับมาขอโทษคุณ คุณก็ไปสลับพลังงานกันเอง แต่แน่นอนถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ คุณกับเขาจะมีปัญหากันมากมายขนาดไหน ทะเลาะกันไป หย่าร้างกันไป แต่สิ่งที่มันยังคงอยู่ก็คือความรัก ความมั่นคง ความรู้สึกดีๆที่เขาคนนี้ยังมีให้ และก็ยังคงอยู่ในความรู้สึกเขาตลอดเวลา เขาไม่ได้ลืมคุณ แล้วก็ลืมไม่ได้ด้วยนะคะ ยังคงมีความหวังอยู่ แต่แค่เวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดว่า เขากับคุณก็ควรที่จะปล่อยอิสระให้เป็นอิสระต่อกันไปก่อน เพื่อที่จะไปให้ความสุขให้ความรู้สึกดีๆกับตัวเองไปฮีลตัวเองก่อนนะเวลานี้นะคะ เป็นไพ่ The Fool เนี่ย แต่ถึงแม้ว่าในใจเขายังต้องการที่จะเป็นอิสระ หรือเขาต้องการให้อิสระต่อคุณนะคะ เขาก็ยังคงมีความรัก มีความผูกพัน ยังคงมองว่าคุณคือเป็นพรหมลิขิตรัก ยังเป็นรักที่แบบเป็นรักแท้ของเขาอะค่ะ แต่แค่เวลานี้ตอนนี้นะคะ คนคนนี้ก็ขอให้ทั้งคุณและเขาต่างฝ่ายต่างกลับไปฮีลตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะไป ไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ตัวเองแบบมีสติ แล้วก็มีจะมีความใจเย็นขึ้นก่อนนะคะ แล้วเมื่อถึงเวลาแล้วค่อยหันกลับมาคุยกัน หันกลับมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะยังไงเขาก็ไม่ทิ้งคุณน่ะนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่ยังไงเขาก็ยังคงต้องการคุณอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาเคลียร์ เขามองว่ามันยังไม่พร้อม เขาก็ไม่พร้อม แล้วเขาก็รู้ว่าคุณก็ไม่พร้อม แต่แค่อยากให้คุณรู้ไว้ว่าเขายังคงมองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว เขายังคงรักแล้วก็ผูกพันกับคุณอยู่เสมอนะคะ ถ้าคุณผิดเขาอยากให้คุณไปขอโทษเขา แต่ถ้าเขาผิดเขาก็จะมาขอโทษคุณ นี่ก็คือเป็นพลังงานของคนกองที่สองนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ มีพลังงานคนเกิดธาตุดินค่ะ กันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีมังกรได้ <coughs> หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีกุมได้ หรือธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกได้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ Reconciliation นะ มันเป็นการคืนกลับมานะคะ Wedding ค่ะ แล้วก็ To Love ด้วย คุณทั้งคู่เนี่ยมีพลังงานนะ ฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่ามีแต่อดีตชาติหรอ อะไรแบบอย่างเงี้ย คือ make effort ค่ะ คือพลังงานบางคนต้องบอกว่าบางคนน่ะ เขาเป็นคู่กันจริงๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทุกคน หรือก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะไม่ใช่คู่กัน เพราะมันเป็นพลังงานรวม บางคนที่มาดูตรงนี้มันมีพลังงานการเป็นคู่อดีตชาติกันจริงๆนะคะ แต่สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองไม่ใช่นั่นก็คือไม่ใช่ ก็เท่านั้นเองนะคะ <coughs> ซึ่งเป็นทั้ง True Love เป็นทั้งอดีตชาติ แล้วก็อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณเนี่ย ที่คุณจบ ที่คุณพัง ที่คุณเลิกลากันไปแล้วเนี่ย เขาจะกลับมา แต่การกลับมาครั้งนี้คือเขาต้องการที่จะทำให้มันจริงจังจริงใจชัดเจนถึงขั้นการแต่งงานกันนะคะ คือคุณทั้งคู่ให้มีปัญหากันมากขนาดไหน ถ้าคุณเป็น True Love ถ้าคุณเป็นรักแท้ ถ้าคุณเป็นความรักเป็นคู่ในอดีตชาติ ยังไงเสียแล้วท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ก็จะได้กลับมา มามีความสุขด้วยกัน มาสร้างครอบครัวกันนะคะ นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ถ้าใครที่มีความรู้สึกค้านกับความรู้สึกตัวเองว่าไม่ใช่ อันนั้นก็คงไม่ใช่อะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นรักแท้มันจะมีความรู้สึกบางอย่าง มีเซนส์บางอย่างที่บอกว่า คนคนนี้คือเหมือนกับ มัน มันมีอะไรบางอย่างที่มันผูกพันกันน่ะนะคะ โดยจิตวิญญาณนะคะ นะคะ opportunity นะคะ Perfect Timing เนี่ยก็ต้องรอเวลานะคะ ถึงจะ trust นะคะ และ Big Happy Change เนี่ย คือกองเนี้ยก็บอกได้เลยว่า ถ้าคุณเป็น True Love กัน คุณเป็นรักแท้กันยังไง คนคนนี้ก็ต้องกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปถึงขั้นแบบการเป็น Big Happy อะค่ะ มันจะเป็นครั้งยิ่งใหญ่เลยความสุขของคุณ แต่มันจะสมหวังก็ต่อเมื่อเวลามันเป็นเวลาที่เหมาะสม คุณและเขาอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้วผ่านบททดสอบผ่านการเรียนรู้มา ครบจบกระบวนการจบหลักสูตรแล้วเท่านั้นนะคะ Perfect Timing คุณถึงจะรับโอกาสนี้ แล้วความสัมพันธ์นี้มันถึงจะสามารถที่จะไว้วางใจเชื่อถือได้ จับต้องได้ แต่แน่นอนว่ากองเนี้ยนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะสมหวังสำเร็จในความรักมากๆ ก็ประมาณนี้นะ รับพลังงานดีๆกันกลับไปนะคะ ถ้าใครไม่ต้องการก็ไม่ต้องรับกลับไปเนาะ แต่ว่าอันนี้นะคะ ก็ต้องการที่จะให้สำหรับคนที่ต้องการพลังงานบวกจริงๆนะคะ ถ้าใครยังรู้สึกว่าขัดแย้งกับความรู้สึกแล้วมันรู้สึกแบบไม่โอเค อันเนี้ยแนะนำว่าคุณควรที่จะเปลี่ยน mindset ตัวคุณเองนะคะ ในบางคนที่ยังคงคิดแบบไปในเชิงลบอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่สอง ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอบด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สามกันนะคะ เป็นดอกไม้สีฟ้าเนาะ เรามาดูกันว่าที่เขาคนนั้นเขานิ่งเงียบไปนะคะ ที่เขานิ่งที่เขาเงียบที่เขาเฉยเนี่ย จริงๆแล้วภายในใจของเขาเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขาคิดอะไรยังไงบ้างใบแรกนะคะ แปดถ้วย ขึ้นมาแปดถ้วยทุกกองเลยนะคะเนี่ย เป็นความรักที่ค่อนข้างมีประเด็นกันทั้งนั้นเลยเนาะสี่ไม้เท้า อ่า โทษทีค่ะ Nine of Wands ค่ะ Six of Pentacles นะคะ The Lovers Queen of Cups Eight of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญ King of Wands นะคะ สี่ถ้วย The Hermit นะ Eight of Swords ใต้สำรับเป็น Temperance ค่ะ ที่เขานิ่งเงียบ ที่เขาดูแบบ ดูเฉย แล้วอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย หรือบางคนไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คนคนนี้ เขาต้องการที่จะอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ เป็น Hermit เขาต้องการที่จะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกเขา เขาเบื่อหน่ายกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในชีวิตเขา เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจเขาสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเขาตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเซ็ง รู้สึกซังกะตายขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้นะคะ หนึ่งเหรียญขยายแปดถ้วยยังต้องการโอกาสจากคุณ ถ้าในกรณีเขาเป็นคนทำผิดต่อคุณ เขาอยากที่จะขอโทษ ขอโอกาส ขออภัยในสิ่งที่เขาทำ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำผิดต่อเขา เขายังคงหวังว่าสักวันหนึ่งคงจะได้รับคำขอโทษจากคุณนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะไปหาความสุขให้กับตัวเองก่อนน่ะ เขายังไม่พร้อมที่เขาจะเอาใจมาหมกมุ่นหรือมาคิดพะวงอยู่กับเรื่องราวความรักตรงนี้ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณค่ะ เขาทั้งรักทั้งผูกพัน ทั้ง ทั้งรักทั้งหลง ทั้งรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันเป็นผูกพันกันทางจิตวิญญาณนะคะ เขายังต้องการได้รับโอกาสนั้น เพราะเขารู้ว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ที่ผ่านมาเขาอาจจะสนใจความสุขในเรื่องของตัวเองมากไปหน่อยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจความรู้สึกของคุณเท่าไหร่นะคะ การเป็นผู้ให้ผู้รับมันเลยมีความรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดการกระทำความรู้สึกความรักนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องการเงินการทองที่คนคนนี้หรือคุณก็ได้มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ให้มากกว่า อีกคนหนึ่งเป็นผู้รับ บางคนอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด หรือคุณคอยช่วยเหลือเขาก็ได้ ซึ่งคนคนนี้รู้สึกว่าถ้าเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด เขาก็อาจจะรู้สึกว่า คือตอนนี้เวลานี้จริงๆแล้วเขาก็ยังอยากที่จะดูแล ยังอยากที่จะช่วยเหลือคุณ ยังอยากที่จะมอบความรู้สึกดีให้กับคุณอะนะคะ อยากจะดูแลคุณเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขา คนคนนี้เริ่มรู้สึกว่าเขาควรที่จะแก้ไขตัวเอง พัฒนาตัวเองอะค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องมาคอยดูแลเขา หรือมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่เขาจะต้องมาคอยพึ่งพาคุณให้คุณดูแลช่วยเหลือเขาตลอดเวลานะคะ มันเลยทำให้เป็นความรู้สึกที่เขาคิดมาก เขารู้สึกแบบคิดอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากที่จะให้มันเป็นแบบนี้ บางคนอาจจะมีปัญหากันเรื่องเงินเงินทองทองด้วย คู่นี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักที่มันเป็นรักทางเลือก อาจจะมีความรักคนคนนี้อาจจะเป็นคนดูเจ้าชู้ หรืออาจจะมีใครมากมายหลายคนในความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขาเป็นทั้ง King of Wands นะคะ แล้วก็มาขยาย Knight of Wands อีก หรือคุณทั้งคู่ก็ได้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แล้วทีนี้มันกลายเป็นประเด็นความรักคือมีคนเข้าหาเยอะกันทั้งคู่ ก็เป็นไปได้ นะคะ เป็นคนที่จะมีคนมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้อยู่ตลอด จนบางครั้งคนคนนี้หรือคุณก็แล้วแต่บางครั้งไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ แต่มักจะมีคนเข้ามาแบบมา flirt มานู่นมานี่มานั่น แล้วเราก็เหมือนกับเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เป็นน่ะค่ะ นะคะ ก็คุยกับเขาอาจจะเป็นในในเชิงมิตรภาพเป็นเพื่อน แต่กลายเป็นว่าคนของเราเขาไม่ได้คิดแบบนั้นไงคะ เขาก็มองไปว่าเราเป็นคนดูแบบเจ้าชู้หรือเปล่า หรือคุณอาจจะมองเขาว่าเขาแบบเจ้าชู้หรือเปล่า ไม่ได้สนใจ ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย The Lovers เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่เป็นความรักที่มัน deep มันลึกซึ้งเป็นการแต่งงานได้ก็จริงแต่ อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นในมุมที่ เป็นเชิงรักซ้อนได้ เป็นเชิงความรักที่มันมีมากกว่าคนสองคนได้ เพราะพลังงานตัวตนของเขาก็เป็น Knight of Wands เป็น King of Wands ที่มีพลังงานของคนที่ อาจจะทำอะไรไปตามความรู้สึกมากเกินไป นะคะ ชอบความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยได้นะ ซึ่งตอนนี้เวลาเนี้ยถามว่าในหัวเขาเนี่ย เขาคิดหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย แล้วเขาก็คิดถึงคุณด้วยนะคะ เขาก็ยังคงคิดว่าคุณยังคงเป็นที่รักของเขา ยังเป็นคนที่เขารักนั่นแหละค่ะ แต่เขายังต้องการที่จะหาความสุขให้กับตัวเองก่อนในเวลานี้ แล้วเขาก็ยัง ยังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินการทอง เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินด้วย นะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าขออยู่เงียบๆก่อนดีกว่า นะ เขาอยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่นิ่งๆ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักค่ะ เขารักแล้วก็ผูกพันมาก ในหัวเขาเนี่ยลืมคุณไม่ได้นะคะ ยังคงคิดวนเวียนเนี่ย หนึ่งดาบเนี่ยในหัว คิดอยู่นั่นแหละค่ะว่าจะทำยังไงดีถึงจะ ทำให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันลงตัวที่สุด มันสามารถที่จะแก้ไขได้ เขาก็ได้แต่เฝ้ารอนะคะว่าสักวันหนึ่งมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านี้ เขาพยายามปรับอารมณ์ปรับ balance ความรู้สึกตัวเองมากๆ Temperance เนี่ย นะคะ ปรับความรู้สึกบางครั้งเขาอาจจะแบบ อาจจะร้อนเกินหรืออาจจะเย็นเกินเฉยชาเกิน เขากำลังปรับพฤติกรรมตัวเอง ปรับนิสัยตัวเองอยู่ ให้พอดีอะค่ะ ไม่มากเกินไม่น้อยเกิน บางคนก็อาจจะดูแบบเย็นชากับคุณจนมากเกินไปไม่แสดงอะไรมากมาย ส่วนบางคนก็อาจจะดูร้อนนะคะ แล้วก็ชอบอะไรที่มันแบบ ฉาบฉวยทำอะไรไปตามอารมณ์ความรู้สึกไม่มีความยั้งคิด เขาก็เลยพยายามที่จะปรับตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ นะคะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดแน่นอน เขามี passion กับคุณเหมือนเดิม แต่คนคนนี้ยังคงรู้สึกว่า ตอนนี้ขออยู่เงียบๆ อยู่นิ่งๆ แต่ในใจเนี่ยค่ะ นิ่งก็จริงแต่ก็ขยาย The Lovers ยังคงคิดในเรื่องของความรักความผูกพันระหว่างคุณและเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ ก็อาจจะต้องให้เวลานะคะ เพราะว่าคนเราบางทีมันมีความ ความต้องการความเป็นส่วนตัว แต่เขายังคงรักคุณนะคะ ถึงเขาจะนิ่ง ถึงเขาจะเฉย ถึงเขาจะเงียบ แต่เขาก็ยังคงรัก แล้วก็ยังคงรู้สึกผูกพันกับคุณเหมือนเดิมนั่นน่ะค่ะ แต่มันช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาของการเบื่อหน่ายชีวิตเขาอยู่อะนะคะ to love นะ เนี่ย เวลาก๊อฟหยิบออกมาก็จะเป็นแบบ to love เป็น past life เนี่ย ก๊อฟก็จะ passion นะคะ ก๊อฟก็ไม่รู้ทำไง soulmate อีก เพราะว่าก๊อฟหยิบไพ่ได้แบบนี้ พลังงานแบบนี้ ก๊อฟก็ต้องอ่านไปตามนี้นะคะ แต่ก็ชอบมีบางคอมเมนต์บางคนเนาะ ก็ยังแบบคิดลบอะ ก๊อฟก็ไม่เข้าใจนะคะ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณควรซื้อไพ่มาเปิดดูเองนะ หรือไม่ก็ไปดูดวงส่วนตัวว่าทำไมจะต้องแบบดีทุกกองเลยหรืออะไรแบบอย่างเงี้ย ก๊อฟก็ไม่เข้าใจว่าแล้วคุณมาดูเพื่ออะไรกันแน่เนี่ย ก๊อฟไม่อยากจะใส่ใจนะคะ แต่ก๊อฟคิดว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันดีเกินไปสำหรับคุณไพ่ที่ขึ้นมา คุณก็ควรที่จะไปเลือกชมอะไรที่มันเหมาะกับตัวคุณนะคะ มันเป็นสำหรับคนที่ต้องการพลังงานดีๆจริงๆ ก๊อฟก็ขอให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณแล้วกันเนาะ Look for a sign No มันอาจจะไม่ใช่เวลานี้นะคะ Helpful people นะคะ <coughs> และ you are ready คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้คุณรอดูสัญญาณเตือนเพราะนะคะ สิ่งเหล่านี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณกับเขาเป็น true love กัน เป็น soulmate กัน คนคนนี้จะกลับมาในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่คุณและเขาพร้อมนะคะ ในเวลาที่คุณและเขาแบบ heal ตัวเองได้แล้ว สามารถที่จะปล่อยวางกับเรื่องราวในอดีต สามารถที่จะไม่คาดหวังต่อกันและกันแล้วอะค่ะ นะคะ เขาอาจจะกลับมาในวันที่คุณไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้ เขาอาจจะกลับมาในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้ แต่ในเวลาเนี้ยมันยังไม่ใช่ เพราะคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกว่ายังต้องการที่จะค้นหา ยังต้องการที่จะพัฒนาหาความสุขให้กับตัวเองอยู่ คนคนนั้นก็เช่นกัน มันยังไม่ใช่เวลานี้ แต่ถ้าคุณเป็นคู่กันเป็นรักแท้เป็น soulmate เนี่ย เป็น true love เป็น soulmate กัน ท้ายที่สุดแล้วคนคนนี้กับคุณก็จะได้กลับมานะคะ ลงเอยกันในเมื่อที่เวลาคุณและเขาพร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีต่อกัน เราต้องพร้อมจริงๆนะคะ ให้คุณรอดูสัง- สังเกตดูมันจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างว่าคุณและเขานะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาแล้ว เขาอยากที่จะกลับมาแล้ว เขาพร้อมแล้ว นั่นแหละค่ะ ถึงจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่สามนะ รับพลังงานดีๆกันกลับไปนะคะ ขอให้คุณสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วย สวัสดีค่ะ